สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับหลังจากที่แนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปชนั้นประกาศลั่นกลองรบ เพื่อที่จะทำสงครามเต็มรูปแบบกับเครือข่ายอำมาตย์ในการที่จะปกป้องประชาธิปไตยนั้นนะครับก็ทำให้ อุณหภูมิทางการเมืองความขัดแย้งทางการเมืองก็ดูเหมือนว่าจะเข้าสู่การแตกหักเพิ่มมากขึ้นนะครับและเหตุการณ์นี้รวมทั้งเรื่องของการที่มีการใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมกลุ่มกปปสในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งก็มีหลายเหตุการณ์ทีเดียวที่นำมาซึ่งการบาดเจ็บล้มตายของประชาชนนะครับทั้งเด็กและผู้ใหญ่จำนวนหลายคนนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงใยอย่างยิ่งนะครับหน่วยงานที่ดูแลหรือว่าเฝ้าสังเกตการความรุนแรงทางการเมืองทั้งในและต่างประเทศนั้นก็ได้แสดงความห่วงใยในสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเมืองไทยและห่วงว่าอาจจะถึงขั้นที่จะเรียกว่าเป็นสงครามกลางเมืองนะครับประชาชนสู้รบกับประชาชนด้วยกันเองเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับพลังของสันติภาพพลังของนักสันติวิธีในประเทศไทยเองจะมีพลังมากน้อยแค่ไหนในการที่จะหยุดยั้งสงครามกลางเมืองที่ กำลังจะเกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับนักสันติวิธีสองท่านนะครับซึ่งก็จะพูดคุยทางโทรศัพท์ท่านแรกนะครับอาจารย์โคทมอาริยาอาจารย์จากสำนักสันติวิธีอาจารย์จากสำนักสิทธิมนุษยชนและสันติวิธีนะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับและอีกท่านหนึ่งครับอาจารย์พลพลเอกเอกชัยศรีวิลาสนะครับผู้อำนวยการ สถาบันธรรมาภิบาลและ สันติวิธีของมหาวิทยาของสถาบันพระปกเกล้านะครับซึ่งเดี๋ยวอาจารย์พลเอกเอกชัยนั้นก็จะคุยในช่วงที่สองแต่ในช่วงนี้จะพูดคุยทางโทรศัพท์นะครับกับอาจารย์โคทมอาริยาซึ่งขณะนี้อยู่ในสายแล้วอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอมสวัสดีขอเสียงดังอีกนิดได้ไหมครับผมได้ยินค่อยเหลือเกิน
ครับ ได้ครับอาจารย์ครับประเมินสถานการณ์ที่หลายคนกังกังวลว่านี่คือโอกาสที่จะเห็นการแตกหักในสังคมไทยแล้วอาจารย์อาจารย์คิดว่าจะป้องกันปัญหานี้ได้อย่างไรไหมครับ
เออผมได้ข่าวมาว่าเออ พลเอกประยุทธ์ก็ออกมาพูดในลักษณะว่าจะไม่เข้าไปแทรกแซงก็เบาใจไปด้านหนึ่งถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
เอ่อด้านที่สองเนี่ย เอ่อก็มีการชุมนุมกันที่โคราชของนปชนะครับ
ครับ
แม้ว่าจะเป็นการแสดงพลังในระดับผู้นำจากจังหวัดต่างๆนะครับ
ครับ
แต่ผมก็หวังว่า เอ่อข้อสรุปออกมาก็คือว่า เอ่อไม่มาปะทะ
อืม
กับกปปส
ครับ
นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเขาก็คงมี ความคิดที่รอบคอบ
อืม
ทีนี้ก็เหลือแต่กปปส
ครับ
ก็ได้ข่าวมาอีกเหมือนกันว่าเขาจะตั้งอาสาสมัคร
อืม
นะครับ เอ่อเข้ามาเพิ่มเติมที่จะดูแลความปลอดภัย
ครับ
ส่วนทางฝ่ายตำรวจเอง เอ่อแน่นอนตำรวจก็บอกว่า หนึ่ง ตอนนี้ ถ้าจะลำบากเพราะว่า ถูกศาลทำหมัน
ครับ
พรกฉุกเฉินไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ศาลก็ยังแนะนำว่าสามารถใช้กฎหมายอาญาปกติ หรือดีไม่ดีรัฐบาลอาจจะกลับไปใช้ พระราชบัญญัติความมั่นคงภายใน แต่กระนั้นก็ตามเนี่ยนะครับก็เป็นบทเรียนที่สำคัญเหมือนกันนะครับว่า
ครับ
ตำรวจก็ต้องระวังในการ ปฏิบัติหน้าที่ไม่งั้นก็โดน กองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะฮะเข้ามาทำร้ายซึ่งตำรวจก็ไม่อยากถูกทำร้ายเป็นธรรมดาแต่
อืมครับ อือฮึ
ขณะเดียวกันตำรวจก็
ครับ
ต้องมีมาตรการข่าวหรือมาตรการที่รัดกุมนะครับเพื่อที่จะ
อืม
ดำเนินการกับ กองกำลังไม่ทราบฝ่าย
ครับ
ไม่ว่าจะมาจากฝ่ายไหนนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ดำเนินการในลักษณะที่ ไม่ไม่ใช้ความรุนแรงนะครับ
อือฮึ
กับผู้ชุมนุมซึ่งควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ครับ อาจารย์ครับ แต่ว่าการที่ทั้งสองฝ่ายก็พยายามที่จะเตรียมใช้กำลัง ซึ่งก็มีสัญญาณบอกหลาย หลาย หลายเหตุการณ์นะครับ ว่าโอกาสที่จะมีการใช้กำลังกันในการที่จะ
ครับ
เอ่อ ต่อสู้กันเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูง จะลดความน่า เอ่อ กังวลนี้ได้อย่างไรในสถานการณ์ตอนนี้ครับ หรือเราจะพูดคุยกันอย่างไรที่จะไม่ให้นำไปสู่การใช้ความรุนแรงในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะเผชิญหน้าค่อนข้างมากขณะนี้ครับอาจารย์
คือ กำลังหลักๆเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่ใช่ความรุนแรง
ครับ
ผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ
อ่าฮะ
ก็คือยื้อกันมาสามเดือนกว่าแล้วเนี่ย ใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อแต่ที่เป็นห่วงขณะนี้ก็คือ เอ่อกองกำลังอย่างที่มีพลเอกนอกราชการคนหนึ่งบอกว่าผมจะช่วยจัดการให้เนี่ย
ครับ
ต้องรีบใครรู้จักรีบไปบอกเลยนะฮะบอกว่า ขอความกรุณาเถอะ
ครับ
คุณเข้ามาแล้วเดี๋ยวยุ่ง
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
เอ่อและอื่นๆนะครับฝ่ายอื่นๆที่ผมก็คิดว่า
อืม
มีทางคุยกันได้ครับ
อืมครับ
อย่างเช่นเอ่อถ้าเป็นเอ่อ เยาวชนอาชีวะ เดี๋ยวนี้อาชีวะจริงอาชีวะไม่จริงก็มีนะฮะ
อืม
ก็ตั้งชื่อเป็นอาชีวะก็ต้องไปสืบดูฮะว่าเป็นใครเป็นใคร
ครับ
ถ้าเป็นอาชีวะนี่เขาอาจจะเชื่อความครูบาอาจารย์ของเขาก็ให้ครูบาอาจารย์ของเขามา เอ่อมามาช่วยพูดช่วยจานะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ก็จะเป็นห่วงว่าไม่อยากให้ลูกศิษย์ไปเสี่ยงอันตราย
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายตรงนี้
ครับ
นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ประมาทว่า ทัพใหญ่อาจจะ ประจันบานกันแล้วก็เป็นความหายนะครั้งยิ่งใหญ่แต่ตัวย่อยๆฮะตัว
ครับ
ตัวปากช่างยุก็ดีตัวสร้างความเกลียดชังก็ดี
อืม
ตัว ชนวนจุดชนวนความรุนแรงนะครับโดยเข้าไปป่วนก็ดีจงใจไม่จงใจด้วยความโกรธความเกลียดอะไรต่างๆก็ดีพวกนี้ยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับในช่วงนี้
ครับ อืม ครับ อาจารย์คิดว่าหน่วยงานใน ประเทศไทยเองหรือว่าองค์กรไหนส่วนไหนบ้างครับที่จะช่วยกันในการที่จะลด อุณหภูมิทางการเมืองหรือว่าช่วยทำให้ภาวะของความเกลียดชังระหว่างกลุ่มประชาชนที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้มันลดลงหรือว่าเป็นเป็นหน้าที่ของใครหน่วยงานไหนจะต้องออกมาแสดงบทบาทนี้ในขณะนี้ไหมครับ
คือไม่ไม่ไม่มีหน่วยงานใดโดยเฉพาะนะครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างว่าเราเนี่ยได้เคยพยายามนะครับเอ่อได้สารจาก ว่าที่หรือผู้รักษาราชการสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยนะฮะ
ครับ
กับจุฬาราชมนตรีกับ เลขาธิการสภาบิชอปนะครับคาทอลิกแห่งประเทศไทยจากพระครู
อืม ครับ
อะไรนะฮินดูพราหมณ์แล้วก็จากผู้นำศาสนาซิกเป็นต้นนะทำเป็น
ครับ
ข้อความอย่างดีเลยบอกว่าจะต้องไม่ทำร้ายตนเองและไม่ทำร้ายผู้อื่นเป็นอันขาดอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ อือฮึ
ต้องใช้หลักเมตตาธรรมอันนี้ก็ต้องช่วยกันนะฮะทางด้าน
อืม ครับ
ผู้นำศาสนาที่จะต้องเตือนสตินะครับ
ครับครับ
ผู้นำตำรวจผู้นำทหารก็ต้องพูดกับพวกของตัวเองซึ่งก็ก็ออกมาแล้วนิดหน่อยใช่ไหมอย่างที่ผมว่าไว้นะครับ
อา ครับ ใช่ครับครับ
ส่วนสื่อมวลชนเนี่ยครับสำคัญ
เออ ครับใช่ครับ
นะครับ
อะ
สื่อมวลชนก็มีบทบาทสูงนะครับในเรื่องเหล่านี้แต่ว่าผมไม่ค่อยเป็นห่วงสื่อกระแสหลักนะครับ
ครับ อะฮะ ครับ
เพราะว่าสื่อกระแสหลักก็พยายามทำหน้าที่ตามจรรยาบรรณของสื่อ
ครับ
ที่เป็นห่วงก็คือ เอ่อที่เราเรียกกันว่าสื่อสังคมออนไลน์ก็ดีนะครับ
อืม พวกเคเบิลทีวีทั้งหลาย
เอ่อ แล้วก็ สื่อเลือกข้าง
อาครับ
อย่างสุดโต่งก็ดีนะพอจริงเลือกข้างบ้างก็ไม่เป็นไรหรอก
อืม ครับ
แต่เลือกข้างอย่างสุดโต่ง
อือฮึ
บางที เขาบอกว่าให้เสนอข้อเท็จจริงนะก็เสนอข้อเท็จมากกว่าข้อจริง
อืมครับครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับทั้งหมดเนี่ยเพื่อหวังชัยชนะ
ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วจริงๆนะสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือ ฝ่ายของ ตัวละครหลักทั้งหลายเองนะครับ
อืมครับ
แทนที่จะ ส่งออกซึ่งความคิดชี้นิ้วไปสู่ผู้อื่นนะครับ
ครับ
ก็เอาความคิดมาพินิจ การกระทำความรับผิดชอบของตัวเองให้มากขึ้น
อืม
ถ้าพินิจดูแล้วเนี่ยอะไรที่เราทำได้ให้ดีขึ้นนะครับอะไรที่ผ่อนหนักให้เป็นเบา อะไรที่ผ่อนเงื่อนไขเรียกร้องให้มันเป็นเงื่อนไขที่พอยอมกันได้เนี่ยนะครับ
อือฮึ ครับ
ผมคิดว่าถ้า ละลดตรงนั้นเนี่ย
อืม
บรรยากาศจะดีขึ้นทันทีนะครับก็อยากจะให้ผู้นำช่วยส่งสัญญาณครับอย่างเช่นรัฐบาลบอกพร้อมจะคุยก็พูดซ้ำๆไปเรื่อยๆพร้อมจะคุยขอให้คุณเสนอมาถ้าว่าเป็นไปได้ตามแนววิถีทางรัฐธรรมนูญก็ยื่นข้อเสนอมาสิ
ครับครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืมครับอา
พูดไปบ่อยๆก็อาจจะเป็นประโยชน์ส่วนฝ่ายกปปสก็ได้รับคำท้าแล้วนะฮะก็ต้อง
ครับ ครับ
ไม่ปลุกระดมความรู้สึกอย่างเดียวว่าจะ ทำลายระบอบทักษิณให้สิ้นซาก
อืม
แต่ก็อาจจะบอกว่าโอเคถึงยังไง คนไทยก็อยู่ด้วยกันใช่ไหมฮะระบอบทักษิณไม่ใช่คุณทักษิณคนเดียวซะที่ไหนอ่ะ
อืม ครับครับ
เอ่อก็หมายถึงคนอีกจำนวนมากเพราะฉะนั้น
ครับ
เอ่ออย่ากันนั้นเลยสิ่งที่เราไม่ต้องการก็คือมีใครคนใดคนหนึ่งไปผูกขาดอำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหารนะครับเอ่ออย่าให้มีการผูกขาดอำนาจเอ้าถ้าไม่ผูกขาดอำนาจแล้วฝ่ายกปปสก็ไม่ผูกขาดเองใช่ไหม
อืมครับ
เพราะกปปสก็ต้องเสนอทางเลือกทางออกที่ไม่ได้แสดงให้เห็นว่าตอนนี้ประสงค์จะได้อำนาจในเชิงผูกขาดซะทีเดียวไม่เอา
ครับ
เราก็พร้อมจะแบ่งปันอำนาจถ้าคิดอย่างนี้ได้มันก็มีทางเดินข้างหน้าขอให้มาพิจารณาไตร่ตรองดูตัวเองให้มากขึ้นครับของทุกฝ่ายหรือหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ครับ ครับครับ ครับแต่ว่าความพยายามที่จะให้ทุกฝ่ายได้พิจารณาตัวเองอันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลในการที่จะให้แต่ละฝ่ายได้กลับมาทบทวนว่าตัวเองมีข้อ
ทบทวนฮะทบทวน
แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ได้ผลในการที่จะเสนอให้มีการทบทวนตัวเองกันของแต่ละฝ่ายอาจารย์มันจะมีผลอะไรไหมครับหรือว่าตอนนี้ในส่วนของนักสันติวิธีเองมีมีการที่จะผลักดันอะไรไหมครับที่จะเห็นการทบทวนตัวเองรวมทั้งเรื่องของการที่จะให้ทั้งสองขั้วสองฝ่ายได้ได้มีโอกาสคุยกันแล้วก็ลดทอนหรือการลดเงื่อนไขของการต่อรองลงไป
คือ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 อย่างนี้ฮะเอ่อเอ่อเรื่องนี้ เอ่อ ผมก็เห็นว่าหลายคนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
ครับ
เขาก็รู้ดีว่าประเทศชาติมันสูญเสีย นะครับเขาก็รู้ดีว่าเศรษฐกิจมันเอ่อเสียหายเขาก็รู้ดีว่าความเกลียดชังมันเพิ่มพูน
ครับ อืม
แต่เขาก็เองเนี่ยก็บางคนนะฮะก็ยัง อดไม่ได้ที่จะเลือกข้างเพราะยังคิดว่าความเลวร้ายจากสมมติว่าระบอบทักษิณก็ดีหรือความเลวร้ายจากการที่เอ่อกลัวว่าจะมีการผูกขาดอำนาจโดยกปปสก็ดีเนี่ย
ครับ
เขาก็ยังเอ่อเอ่อยังค่อนข้างจะแข็งแข็งขันกันอยู่นะแข็งขืนนะฮะขืนขืนเอ่อเอ่อเอ่ออยู่ในจุดยืนของตนเองมากกว่าที่จะเอ่อขยายวงเพื่อที่จะเกิดพื้นที่การพูดคุยเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ลองลองคุยกันเองบ้างนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะเอ่อเห็นด้วยกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย
ใช่ฮะ ครับ ครับ อืม อืมครับ ครับ
นะครับแต่ไม่ใช่เป็นตัวละครหลัก
อืม
ตอนนี้ขอเรียกร้องตัวละครรองตัวละครที่เป็นตัวหนุนช่วยเนี่ย
ครับ
ได้มีการเปิดพื้นที่คุยกันเองครับ
อืมครับ
เป็นอีกทางหนึ่งครับ
ครับครับ
แล้วตัวละครหลักเขายังไม่คุยแล้วก็คนที่เห็นด้วยกับเอ่อเอ่อกปปสก็ดีรัฐบาลก็ดีนะครับก็อาจจะมีเอ่ออิทธิพลทางความคิดต่อทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ลองมาคุยกันบ้าง
ครับ ครับครับครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากนะอาจารย์ครับ
ครับด้วยความยินดีครับจอมครับสวัสดีครับ
ครับขอบขอบคุณครับอาจารย์โคทมอาริยานะครับอาจารย์จากสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติวิธีของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับซึ่งก็เป็นแนวคิดที่จะนำไปสู่การที่จะไม่ให้เกิดความรุนแรงขึ้นในความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นอยู่ขณะนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้ามาพูดคุยกับนักสันติวิธีอีกท่านหนึ่งครับพลเอกเอกชัยศรีวิราชพักกันครู่เดียวครับ
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ปัญหาไฟป่าสร้างความเสียหายต่อทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม ก่อให้เกิดหมอกควัน มลพิษทางอากาศ เกิดอุบัติเหตุจากทัศนวิสัยในการมองเห็น และโรคทางเดินหายใจ หยุดการเผาช่วยกันแก้ไข เพื่อให้โลกของเราน่าอยู่ต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์
ความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศไทยที่สะสมและหมักหมมมานานนั้นถึงขณะนี้ก็จะเรียกว่าเป็นความสุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งนะครับที่จะเกิดสงครามกลางเมืองหรือว่าการสู้รบกันระหว่างประชาชนที่มีความเห็นต่างทางการเมืองนะครับซึ่งเป็นข้อห่วงใยที่หลายฝ่ายนั้นก็พยายามที่จะออกมาเตือนออกมา ขอร้องและก็มีการประกาศในเรื่องของการประณามการใช้ความรุนแรงนะครับทั้งหน่วยงานในประเทศและต่างประเทศนะครับการที่จะแก้ปัญหาอย่างสันติวิธีการที่จะให้หยุดยั้งความรุนแรงนั้นเป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่สังคมแต่ละฝ่ายจะต้องช่วยกันผลักดันเรียกร้องและก็ออกมาตอกย้ำให้แต่ละฝ่ายนั้น หันมาหนทางเจรจารวมทั้งการที่จะคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักนะครับในช่วงนี้เราจะพูดคุยกับนักวิชาการทางด้านสันติวิธีอีกท่านหนึ่งนะครับพลเอกเอกชัยศรีวิลาสนะครับเป็นผู้อำนวยการของสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลสถาบันพระปกเกล้านะครับอาจารย์อยู่ในสายแล้วอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจรครับ
อาจารย์ประเมินประเมินสถานการณ์ที่หลายคนมีความคิดว่าสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดสงครามกลางเมืองในทัศนะของอาจารย์คิดว่ามีความเสี่ยงถึงขนาดนั้นไหมครับ
สวัสดีครับ อืมมันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะถ้าเผื่อมันจะเกิดสงครามกลางเมืองเนี่ยมันน่าจะเป็นการที่
ครับ
มีทั้งสองฝ่ายเนี่ยเข้ามาประชิดกัน
ครับ
ซึ่งซึ่งวันนี้ถามว่ามีหรือยังผมก็ยังไม่มีเพราะว่าฝ่ายของนปชเองก็อยู่ตั้ง
ครับ
ถึงโคราชภาคอีสานนู่นนะ
อืมครับครับ
แล้วก็ก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนกำลังมา
ครับ
ที่ในบริเวณนี้
ครับ
นะครับก็ถ้าเผื่อเมื่อไหร่ที่มีการมา รวบรวมพลหรือก็มีม็อบขึ้นมาในกรุงเทพเนี่ยอย่างครั้งหนึ่งที่มาที่ราชมังคลาเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่เกิดการปะทะกัน
ครับ อืม ครับ
แล้วเราก็เห็นมาแล้วว่าถ้าเผื่อมาใกล้ๆกันนี้ปะทะกันแน่
ครับแต่แต่ว่ายุทธ
นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่เห็นสัญญาณตรงนี้ครับ
ครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่เห็นสัญญาณแต่ว่าแนวทางหรือยุทธวิธีการต่อสู้ของที่ประกาศออกมาของฝ่ายนปชซึ่งค่อนข้างจะชัดเจนนะครับก็มีแนวทางในการที่จะไปทำคล้ายๆกับที่กปปสกำลังทำอยู่ในเวลานี้ด้วยเหมือนกัน
นี่แหละคุณจอมพูดอย่างนี้นะผมก็อยากจะ
ครับ
ฉายภาพไปเห็นเหมือนกันว่าการที่กกปสเนี่ยกปปสไปลุกไล่เป็นตัวบุคคล
ครับ
กลุ่มคนแล้วก็องค์กรที่เกี่ยวข้องอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
ในขณะที่ ผมเชื่อนะว่าฝ่ายของทางด้านเพื่อไทยและฝ่ายนปชเนี่ยคงจะไม่ค่อยจะ ชอบใจเท่าไหร่
อืม
แต่ในขณะเดียวกันไม่ชอบใจก็ใช้วิธีเดียวกันกับกปปส
ครับ
คือตอนนี้ก็กดดันองค์กรอิสระศาลมั่งหรือเป็นกดดันที่ตัวบุคคลอะไรต่างๆนี้มั่ง
ครับ
ซึ่งอย่างเงี้ยเป็นการผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดเราจะ พูดถึงว่าเราไม่ชอบใจวิธีการของอีกฝ่ายหนึ่ง เราคิดว่าวิธีการอีกฝ่ายหนึ่งผิดเนี่ยเราก็ไม่ควรจะใช้รูปแบบเดียวกันแล้วไปทำเหมือนกัน
ครับ
นะครับมันก็นำไปสู่การที่ มันยิ่งเพิ่มทวีที่ทำให้เกิดความขัดแย้งและรุนแรงมันอาจจะเกิดขึ้นได้
ครับ แต่
นะอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่า
ครับ แต่ว่าฝ่ายฝ่ายของนปชเองเขาก็บอกว่าในส่วนของฝ่ายประชาธิปไตยที่เขาต้องการปกป้องเรียกร้องและก็ต่อสู้อยู่ขณะนี้ก็มีความอดทนอย่างถึงที่สุดแล้วขณะนี้ไม่มีความอดทนเหลือแล้วจึงต้องออกมาแสดงท่าทีและออกมาแสดงศักยภาพว่าพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องประชาธิปไตยอยู่เหมือนกันอาจารย์คิดว่าควรจะมีความอดทนมากกว่านี้ไหมครับในส่วนของนปช
ผมว่าการที่เขาไม่อดทนเพราะว่ามันเริ่มมีสัญญาณบางอย่างให้เขาเห็น
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นสัญญาณจากปปชที่เริ่มชี้
อืม
ชี้มูลเรื่องการทุจริตข้าว
ครับ
นะครับหรือไม่ก็เรื่องเกี่ยวกับ ศาลแพ่งก็ตัดสินว่าใช้พรกฉุกเฉินไม่ได้พูดง่ายๆว่าเก้าข้อนั้นคือใช้พรกฉุกเฉินไม่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็จะไปจับตัว กลุ่มแกนนำม็อบก็บอกว่าไม่สามารถดำเนินการได้ต้องใช้ กระบวนการตามปกติคือกฎหมายอาญา
ครับ
ก็คือใช้กระบวนการปกติทั้งหมดก็แสดงว่าให้หยุดใช้พรกฉุกเฉินอันนี้อาจจะเป็นจุดทำให้เกิดจุดบอดแล้วก็ในการแก้ปัญหาของรัฐบาลเนี่ย
อืม
ก็ไม่สามารถเดินได้
ครับ
นะครับ
ครับ
พูดง่ายๆว่าเดินไปทางไหนติดหมดติดข้างฝาติดกล่องหมดเลยทุกอย่างตรงนี้เขาก็เลยต้องการออกมาช่วยช่วยสลายหรือทำลายกำแพงพวกนี้
อืม ครับครับ ครับ ครับ
คิดว่าอย่างนั้น
อืมอืม
ครับ
อาจารย์จะมีถ้าเรามองว่าขณะนี้มีมีกลุ่มที่มีอิทธิพลและก็เป็นปัจจัยที่จะนำไปสู่ความรุนแรงในสังคมไทยมีอยู่สามกลุ่มคือนปชกปปสและรัฐบาลอาจารย์ฮะอาจารย์ในฐานะที่เป็นนักวิชาการทางด้านสันติวิธีจะมีข้อเรียกร้องต่อทั้งสามกลุ่มนี้อย่างไรเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความรุนแรงและนำมาซึ่งการต้องบาดเจ็บล้มตายของประชาชนคนไทยอีกครับ
ก็ผมมองอย่างนี้ว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและมีคนบาดเจ็บล้มตายอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ
ครับ
แม้แต่วันนี้เมื่อตอนทุ่มครึ่งก็มี ใช่ไหมฮะมีระเบิดไปลงที่ใกล้ๆพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
นะครับตอนทุ่มครึ่งนี่แหละนะครับ
อืม ครับ
แต่ดีว่าไม่มีคนบาดเจ็บอะไรต่างๆก็ให้เห็นสัญญาณว่าเอ๊ะถ้าเกิดยังขับเคลื่อนแล้วเดินกันไปอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าวันนี้ผู้ที่บริสุทธิ์ก็เสียชีวิตด้วยนะ
ครับ ใช่ครับ
เด็กๆน้อยเด็กๆน้อยสองคนเนี่ยก็เสียชีวิตไปหรือคนที่เมืองตราดก็เสียชีวิตไป
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเดินไปอย่างนี้ด้วยด้วยกันทั้งสองฝ่ายผมเชื่อแน่ว่า ก็จะเกิดความไม่ไม่พึงพอใจของประชาชนในพื้นที่
ครับ
ในพื้นที่นี่คือในพื้นที่กทมเนี่ย
ครับ
ขึ้นมาได้วันใดวันหนึ่งผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม ครับ
เหมือนกับในภาคใต้ไม่มีผิดเลยคนในพื้นที่ก็ไม่ค่อยจะพอใจต่อการที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ใช่ครับ
นะแล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรัฐก็คือว่าฝ่ายรัฐเองเนี่ยไม่สามารถดูแลความปลอดภัยและชีวิตทรัพย์สินให้กับประชาชนได้ และก็ประชาชนบางคนก็เป็นประชาชนที่บริสุทธิ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับม็อบด้วย
ครับ
นี่แหละมันจะนำมาซึ่งผมจึงบอกว่าสัญญาณที่มันจะเห็นต่อไปในอนาคตก็คือว่ามันเกิดวิกฤตขึ้นในตัวมันเองของทั้งสองฝ่าย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐ นะนปชและก็เป็นฝ่ายของกปปสด้วย
ครับ
กปปสก็เริ่มแล้วตอนนี้
อืม ครับ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดอยู่ไปก็จะเกิดคนบาดเจ็บไปทีละห้าคนหกคน
ใช่
แปดคนเสียชีวิตไปด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
และสุดท้ายเนี่ยจะดูแลกลุ่มคนพวกนี้เขายังไง
อืม
อันนี้ประการหนึ่งนะ
ครับ
ฝ่ายรัฐเองเหมือนกันถ้าเกิดเดินไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยรู้สึกว่ามันมันติดขัดไปหมดไม่สามารถใช้อะไรที่จะไปแก้ปัญหาที่ตัวเองคิดว่าน่าจะแก้ได้มันก็แก้ไม่ได้เหมือนกัน
อือฮึ
นะ ซึ่งนปชเองก็เป็นเป็นเครื่องมือของฝ่ายรัฐบาลเหมือนกันก็เลยเริ่มมีความกังวลและก็มีความคิดว่าฝ่ายรัฐบาลของตัวเองเนี่ยจะไปสู่จุดที่พูดง่ายว่าจนตรอก
ครับ ครับ
ที่ไม่สามารถจะไปไหนได้แล้ว
อืม
จนตรอกที่ผมพูดเนี่ยก็คือหมายความว่าอาจจะถูกถึงขั้นตัดสินแล้วก็ ตัดสินคดีแล้วก็มีความผิดแล้วอาจจะยุบพรรคหรือติดคุกอะไรต่างๆพวกนี้ติดตามมาด้วย
ครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
อือฮึ
ที่มองเห็นครับ
ครับ ครับ อาจารย์ถ้าอย่างนั้นนะฮะ อาจารย์ อาจารย์คิดว่าควรจะ หาทางออกอะไรยังไงไหมครับ ถึงตอนนี้ถ้ามอง
ก็
มอง มองสถานการณ์ตอนนี้อาจารย์คิดว่า
ครับ
สถานการณ์การที่จะมีการพูดคุยกันเนี่ยมันยังคงทำได้อยู่ไหมครับ หรือว่ามันเลยเกินกว่าที่จะคุยกันได้อีกแล้วในสถานการณ์ตอนนี้
คือ ที่จริงถ้าเกิดจะพูดคุยกันเนี่ยมันมีโอกาสทำได้อยู่ตลอดเวลานะแต่ตอนนี้ผมคิดว่าประการแรกคือต้องต้องระวังเรื่องเกี่ยวความปลอดภัย
ครับ
ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนก่อนอันดับแรก
อืม
วิธีการระมัดระวังตรงนี้ที่ทำได้เนี่ยต้องพูดง่ายๆว่าลดความเครื่องหมุนเกลียวเนี่ยลงมานิดนึง
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ ถ้าเผื่อปล่อยให้เดินอย่างเงี้ยฝ่ายของประชาชนฝ่ายของกปสนี่ต้องโดนนะโดนระเบิดหรือโดนอะไรต่างๆพวกนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมอยากข้อเสนอเหมือนเดิมที่เคยเสนอไว้ว่า
อืม ครับ
ตอนนี้ทหารเขาก็เข้าไปช่วยอยู่เหมือนกันบางส่วนแต่ไปตั้งเป็นแบบนั้นหน่วยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีจุดไหมว่ามี กปสก็มีการ์ดของตัวเอง
อืม
ทหารที่เข้าไปร่วมก็ ไม่มีอาวุธติดอยู่แล้วนะก็เข้าไปร่วม
ครับ
แล้วก็น่าจะมีฝ่ายตำรวจนี่เข้าไปร่วมสามฝ่ายเนี่ย
อือฮึ
เพื่อระวังป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายเกิดขึ้น
ครับ
ดีไหม
อืม
อย่าไปคิดว่าตำรวจเป็นอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็เลยไม่ให้ตำรวจมาแต่ว่าตำรวจเนี่ย ก็จะสามารถช่วย ในการ ถ้าเกิดเหตุการณ์แล้วสามารถหาหลักฐานและดำเนินคดีกับคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้
ครับ
ซึ่งมันอาจจะกลายเป็นว่าคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ทั้งสามฝ่ายเลยก็ได้
อืม ครับ
เพราะทั้งสามฝ่ายก็ปฏิเสธอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาความจริงออกมาเปิดเผยให้ได้ว่าอันนี้คือเป็นการที่
อืม ครับ
ป้องกันไว้ก่อนในขั้นต้นเพื่อไม่ให้ใครเสียหายอีกต่อไป
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเปิดใจนิดนึงที่จะยอมรับในกระบวนการอย่างนี้ครับ
อ อา ครับครับ อาจารย์ฮะ ใน ใน ในอีกด้านหนึ่งการทำงานของสื่อมวลชน ไม่ว่าจะเป็นสื่อกระแสหลัก หรือว่าไม่ว่าจะเป็นพวกสื่อกระแสรอง หรือพวกเคเบิลทีวี หรือว่าสื่อเลือกข้าง เป็นปัญหาสำคัญที่นำมาซึ่งการบ่มเพาะความเกลียดชังให้เกิดขึ้นในความรู้สึกของคนไทยในแต่ละฝ่ายอย่างยิ่ง จะมีหน่วยงานไหนที่ต้องเข้ามาดูแล หรือว่าควรจะแก้ปัญหากันในส่วนของการทำหน้าที่ของสื่อในปัจจุบันนี้อย่างไร เพื่อจะลดการเกลียดชัง และก็สร้างความโกรธแค้นระหว่างคนไทยด้วยกัน ซึ่งค่อนข้างจะเลวร้ายมากในสถานการณ์ขณะนี้อาจารย์ฮะ
คุณจอมฮะปัญหาเนี่ยมันเคยถูกยกขึ้นมาตั้งแต่ สมัยคุณอภิสิทธิ์ตั้งคณะกรรมการปฏิรูปสื่อมาครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
เพราะรู้ว่าการที่สื่อเดินทางอย่างเนี้ยมันจะทำให้เกิดความรุนแรง
อืม
ซึ่งซึ่ง ตั้งแต่มีการทำเรื่องปฏิรูปสื่อผมก็ยังไม่เห็นภาพที่ออกมาชัดเจนแต่ก็ดูเหมือนว่าสื่อก็ลดลงมาลดความรุนแรงลงมาจากปีห้าสามลงมาหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่พอมาถึงวันนี้ผมก็มองเห็นว่า
อืม
สื่อเองก็ก็มีส่วนในการที่ช่วยในการสร้างกระแสแล้วก็สร้างความเกลียดชัง
ครับ
แล้วก็เป็นการสร้างทำให้เกิดวาทกรรมที่เผยแพร่ออกไปทั่วไป แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าวันนี้เป็นคำตอบว่ากฎหมายไทยที่จะดูแลเรื่องสื่อเนี่ยยังเข้าไปไม่ถึงสื่อต่างๆเหล่านี้
ครับ
เพราะผมเคยทำเรื่องสื่อเนี่ยเรื่องสื่อโดยเฉพาะสื่อวิทยุชุมชนนะแต่ก่อนนี้เริ่มเกิดเกิดวิทยุชุมชนเมื่อประมาณสักสองร้อยสถานีเนี่ย
อืม ครับ
เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีเนี่ยเราทำปรากฏว่าไม่มีกฎหมายไหนที่จะเข้าควบคุมได้เลย
อืม ครับ
มาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีกฎหมายอย่างชัดเจนที่จะควบคุมนะ
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีกสชกสชออกมาก็ยังเอื้อมไปไม่ถึงก็ได้แต่เริ่มที่จะมีการประมูลซึ่งเราที่ยังยังไม่ได้คุมทั้งหมด
ครับ อือฮึ
เพราะนั้นผมเชื่อนะว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ยและองค์กรบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันเดินช้าเกินไป
ครับ อืม
ช้าเกินกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นพูดพูดง่ายๆเลยว่าไม่สามารถหยุดเลือดที่มันกำลังไหลออกจากร่างกายได้
อือฮึ อืม ครับ
ทั้งทั้งที่เห็นว่ามันไหลอยู่ก็ไม่สามารถใช้กฎหมายใช้กระบวนการบังคับใช้กฎหมายให้มันหยุดได้
ครับ ครับ
บางครั้งกลับใช้กระบวนการเนี่ยกลายเป็นสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาอีกด้วยซ้ำไป
อืม ครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ครับ ครับ ซึ่งการที่จะ หาทางออกกับเรื่องนี้อาจารย์ยังเชื่อว่ายังคงมีแนวทางที่จะ
มีครับ มีมีแนวทางมีทางออกที่จะเปิดพื้นที่พูดคุยกันเสมอเพียงแต่ว่าเมื่อไหร่คุณไม่มีเจตจำนงที่จะเปิดใจพูดคุยกันเนี่ยมันไม่มีเปิดแน่นอน
ครับฮะ ครับครับ
ครับ
เอาละครับขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับพี่จอมครับ
ครับ ครับ ครับพลเอกเอกชัยศรีวิราชนะครับก็เป็นนักสันติวิธีท่านหนึ่งที่พยายามที่จะเปิดพื้นที่ในการที่จะให้ทุกขั้วความขัดแย้งนั้นมีการพูดคุยและก็หาทางออกร่วมกันนะครับซึ่งก็เป็นความพยายามที่ใช้เวลามาเนิ่นนานแล้วเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ก็คงจะเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายก็คงจะต้องกลับกลับมานั่งทบทวนดูนะครับความเสียหายปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนั้นทุกคนก็ควรจะต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบร่วมกันแล้วก็ทุกคนอาจจะต้องยอมรับเหมือนกันนะครับว่าเราก็ต่างเป็นสาเหตุที่ทำให้ปัญหานี้มีความรุนแรงรุนแรงเกิดขึ้นจนถึงทุกวันนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ